หาก็ได้กินแบบนี้แหละพี่น้อง ปลดอีกแล้วนั่น นี่แหละคือวิธีการหาอยู่หากินตามลำห้วย เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นใส่บ่ใส่ด่างใส่มอง อ่าบะบางพื้นที่บางหม่องเนาะเขาเจ้าก็เอิ้นด่าง บางหม่องบางพื้นที่เขาเจ้าบอกว่าข่ายข่ายข่าย อืมการใส่ข่ายการลงข่าย แต่ว่าบ้าน ทางบ้านผู้ขาเขาเจ้าเอิ้นว่าใส่ด่างเด้พี่น้อง นี่ล่ะคือวิถีชีวิตการมาหาอยู่หากินตามลำห้วย ก็เป็นลักษณะแบบนี้ล่ะพี่น้อง นั่นติดอีกแล้วเพิ่นกำลังปลดอยู่หั่น นั่น อ่าให้เบิ่งแบบนี้ล่ะพี่น้องนั่นนะเพิ่นปลด อ่ามันหลายๆอย่างหลายๆปลาปลาน้ำจืดมันก็มากมายหลายๆสายพันธุ์นำกันพี่น้อง อ่าบรรยากาศแบบนี้ล่ะให้เบิ่ง อารมณ์วีวีมา ในช่วงเดือนสี่ อ่าสายลมไหม พัดวีวี อากาศเย็นๆนำพร้อมในตอนเช้า ตอนเช้าๆรู้สึกว่าอากาศมันเย็นๆเด้อพี่น้อง ดูแลเบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของนำแน่ก็แล้วกันนะครับบรรยากาศในช่วงนี้สสภาพอากาศที่ เปลี่ยนแปลงแปรปรวนนำพร้อมนะครับเบิ่งวิถีชีวิตการใส่ด่างหาอยู่หากิน ได้ปลดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ นี่ล่ะหาก็ได้กินแบบนี้ล่ะเด้อ นั่น นั่นนั่นนั่นเพิ่นปลดอีกแล้วนั่นนั่น ปลาขาวปลาขาวนั่น อ่ะเบิ่งอีกรุ่นอีกรุ่นอีกรุ่นนำเพิ่นอยู่นี่ล่ะ ตอนนี้ เพิ่นสิได้จักตัวนั่นติดอีกแล้ว นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งแบบนี้ล่ะเด้อสำหรับ วิธีการยามดางยามมอง ผู้ใดล่ะพุ่นน่ะยืนรุ่นอยู่เทิงฟังห้วยพุ่นอีกผู้หนึ่งอ่ะผู้อ่านล่ะ <laughs> เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยการหาอยู่หากินเด้อ นะ บรรยากาศสวยๆนำพร้อมโอ้บรรยากาศงามพร้อมเด้อพี่น้องเบิ่งๆโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผู้กาเอาให้เบิ่งเด้อ นี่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 เป็นจังซี่ล่ะ ข้างห้วยเป็นจังซี่ล่ะ บ้านติดห้วยอันนั้นสะพานพี่น้อง นั่นนั่นนั่นสะพาน
มันเย็นมันก็บ่หนาว
ทั้งพี่กับสะพานนี่กันเด้อพี่น้อง สะพานเป็นฝาย แค่คนย่างข้ามได้ นี่ล่ะแบบนี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้อบ้านติดห้วย คนหากินในลำห้วยก็เป็นลักษณะแบบนี้ล่ะ นำพาเอาวิถีชีวิตการหาอยู่หากินมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้อำลาพระจากอำลาพระอวยไป เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะเอาซ้ำนี้ละซ้ำนี้ละ บ๊ายบายไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อสวัสดีครับ